สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ กล่าวมาเบิ้งอ้อยคือเก่าละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนู่นคนสำลีอยู่ฝั่งโน้นค่ะ มาดูบรรยากาศสวยๆยามแมลงค่ะพี่น้องเบิ้ง เบิ้งมันเบิ้งอ้อย ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยอ้อยกับลำไยอยู่ค่ะ อ้อยลำใหญ่น่าภาคภูมิใจ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ สวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวย ถ้าอ้อยราคาดีก็คงจะ ได้หลายตังค่ะ อ้อยป่านี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ พบกับภูมิพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ